สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบสถานการณ์สั้นๆ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลย การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบสถานการณ์สั้นๆนั้น เป็นการแสดงท่าทาง สีหน้า น้ำเสียง เพื่อถ่ายทอดเรื่องราว ให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่ไหน กับใคร จากภาพเป็นสถานการณ์ของโจรที่กำลังแอบไปขโมยของณที่แห่งหนึ่ง เมื่อขณะที่ไปหรือได้ของมาตามที่ต้องการ ก็ดีใจกระโดดโลดเต้น แต่เมื่อโดนตำรวจจับก็ได้มีท่าทางที่ตรงกันข้ามอย่างเห็นได้ชัดเลย จากสถานการณ์ตัวอย่าง นักเรียนอาจจะจินตนาการสีหน้าท่าทางออกมาได้ไม่เหมือนกับในภาพ บางคนอาจจะตกใจใหญ่กว่า หรือบางคนอาจจะตกใจน้อยกว่า เมื่อเจอกับตำรวจใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนสามารถจินตนาการหรือสร้างสรรค์การเคลื่อนไหวร่างกายในแบบของนักเรียนเองได้เลยนะคะ มีอีกหนึ่งตัวอย่างของสถานการณ์สั้นๆ มาให้นักเรียนได้ชมกัน ก็คือมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย แล้วถูกโจรเนี่ยวิ่งราวกระเป๋า ตำรวจคนหนึ่งจึงวิ่งไปจับโจรและนำกระเป๋ามาคืนให้กับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจึงรู้สึกประทับใจและขอบคุณ จึงได้มอบรางวัลให้กับตำรวจผู้นั้น จากสถานการณ์ที่คุณครูได้กล่าวมา นักเรียนอาจจะไม่ต้องเป็นโจร วิ่งหนีตำรวจ หรือเป็นตำรวจที่กำลังวิ่งไล่จับโจร อาจจะทำสถานการณ์สั้นๆ ก็คือ นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มอบของรางวัลให้กับตำรวจ ที่ตำรวจเนี่ยนำกระเป๋ากลับมาคืนให้กับเขาได้ จากสถานการณ์นักเรียนสามารถสร้างสรรค์หรือจินตนาการออกมาได้ในแบบของนักเรียนเองได้นะคะ ครูมีตัวอย่างสถานการณ์มาให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติเคลื่อนไหวร่างกาย โดยคุณครูจะมีภาพตัวอย่างของสถานการณ์ต่างๆ มาให้นักเรียน นักเรียนจะปฏิบัติตามภาพหรือปฏิบัติตามจินตนาการของนักเรียนเองก็ได้นะคะ พร้อมปฏิบัติกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย สถานการณ์ตำรวจไล่จับผู้ร้าย เป็นสถานการณ์ที่ตำรวจเนี่ยกำลังวิ่งไล่จับผู้ร้าย เด็กๆลองสิคะ วิ่งไล่จับผู้ร้ายยังไงกันเอ่ย สถานการณ์ต่อมา นักเรียนช่วยครูถือของ มีนักเรียนสองคนกำลังยื่นมือไปช่วยคุณครูถือหนังสือ นักเรียนลองปฏิบัติกันดูนะคะ ว่าช่วยคุณครูถือของ ปฏิบัติกันอย่างไรเอ่ย พาคนแก่ข้ามถนน ใช้มือทั้งสองข้างพยุงและเดินข้ามถนนมาพร้อมกับคนแก่ เวลานักเรียนช่วยคนแก่ข้ามถนน หรือเวลาที่นักเรียนเดินข้ามถนนกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองทำอย่างไรเอ่ย จูงมือนักเรียนใช่ไหมคะ สถานการณ์ต่อมา หมอฉีดยาคนไข้ ลักษณะของหมอเป็นอย่างไรเอ่ย มือนึงจะถือเข็ม อีกมือนึงก็จะคอยประคองหรือจับตัวคนไข้ไว้ ไม่ให้ดิ้น เพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายต่อคนไข้ใช่ไหมคะ นักเรียนลองปฏิบัติกันดูนะ สถานการณ์สุดท้ายแล้ว คุณแม่ป้อนอาหารลูก เป็นสถานการณ์ที่คุณแม่เนี่ยกำลังถือช้อนอาหารอยู่ กำลังจะป้อนลูก โดยมือหนึ่งถือช้อน อีกมือหนึ่งก็คอยประคองลูกหรือจับลูกไว้ไม่ให้ลูกหนีไปไหน
มาถึงแบบทดสอบกันแล้วนะคะนักเรียน คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนได้ลองทายสถานการณ์ที่คุณครูได้นำมาว่าเป็นสถานการณ์อะไรนะคะ ลองทายดูซิว่าเป็นสถานการณ์อะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะ จ่ายตลาดนั่นเอง สถานการณ์ต่อไปเลย สถานการณ์อะไรเอ่ย มีเด็กผู้หญิงถือปิ่นโต พร้อมขันดอกบัววิ่งออกมาหน้าบ้าน โดยมีคุณแม่ที่ถือตะกร้า มีปิ่นโตข้างในและน้องชายถือดอกบัวรออยู่ที่หน้าบ้าน สถานการณ์อะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยนะคะ เตรียมตัวไปวัดนั่นเอง ไปที่สถานการณ์ต่อไปกันเลยดีกว่า โห อันนี้ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะนักเรียน น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้ว มีเด็กหญิงสาวมัดผมแกะกำลังถือไม้ถูพื้นอยู่ พร้อมกับถังน้ำข้างลำตัว เด็กสาวกำลังทำอะไรอยู่นะ นึกออกกันหรือยังเอ่ย คุณครูเฉลยนะ ถูบ้านนั่นเอง สถานการณ์ต่อมา โห มีอะไรเต็มหญิงสาวไปหมดเลย หญิงสาวกำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กหญิงกำลังทำอะไรอยู่นะ ทายถูกกันไหมเอ่ย คุณครูเฉลยนะ กำลังล้างจานอยู่นั่นเอง ถูจานใหญ่เลย สถานการณ์ต่อมา โห ลูกไก่เต็มไปหมดเลย หญิงสาวกำลังถือถ้วยที่ใส่ข้าวเปลือกอยู่นั่นเอง กำลังหว่านข้าวให้ไก่เลย หญิงสาวทำอะไรอยู่นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้อาหารไก่นั่นเอง ภาพต่อไปกันเลย หญิงสาวกำลังถือถังน้ำมา แสดงว่ากำลังทำอะไรเอ่ย รดน้ำต้นไม้นั่นเอง จบลงไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้สำหรับการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบสถานการณ์สั้นๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รับความรู้เพิ่มเติมไหมสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าคุณครูจะนำบทเรียนในเรื่องการเคลื่อนไหวในแบบไหน รอติดตามชมกันนะคะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ